ครับต้องยอมรับนะครับว่าประชาชนลงทะเบียนกันเกอร์ครับสำหรับรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายที่ประชาชนนะครับคาดหวังว่าจะได้ใช้ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับแต่ดูเหมือนว่านโยบายนี้นะครับอาจจะไม่ได้ไปต่อนะครับหลังมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนโยบายการดูแลค่าโดยสารระบบขนส่งมวลชนก็เปลี่ยนแปลงไปครับจาก ยี่สิบ บาทตลอดสายกลายมาเป็นตั๋วบุฟเฟ่ครับ เรื่องนี้นะครับนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรตินะครับรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกล่าวถึงแนวคิดนโยบายในการดูแลราคาค่าโดยสารทั้งรถไฟฟ้าและรถเมล์ครับอาจดำเนินการในรูปแบบของการตั้ง เพดานค่าบริการนะครับเช่นอาจจะเป็นการกำหนดเพดานราคาค่าโดยสารที่ สามสิบ บาทครับประชาชนใช้บริการหนึ่งเที่ยวเสียค่าบริการ สิบสี่ บาทหากใช้บริการสองเที่ยวก็จะเสียค่าบริการ ยี่สิบแปด บาทแต่หากขึ้นเกินกว่านี้นะครับก็จะจ่ายสูงสุดไม่เกินเพดานที่ สามสิบ บาทครับไม่ใช่การจ่ายครั้งแรกเต็มเพดานนะครับซึ่งก็จะคล้ายกับตั๋วบุฟเฟ่ครับและรถไฟฟ้าก็จะอาจจะใช้ในลักษณะเดียวกันครับขณะที่ปัจจุบันครับพรบตั๋วร่วมก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของวุฒิสภานะครับหากไม่มีการแก้ไขอะไรมากนะครับสภาสามารถเดินหน้าได้อย่างรวดเร็วตั๋วร่วมก็อาจจะทำให้ค่ารถไฟฟ้าถูกลงได้อย่างมีนัยสำคัญครับ
เรามีแนวคิดว่าอันดับแรกเนี่ยรถเมล์ไฟฟ้าก่อนนะครับรถเมล์ไฟฟ้ายี่สิบ สี่สิบบาททั้งวันเนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะของการที่ว่าเป็นเพดานเนาะเป็นเพดานหมายความว่า ยกตัวอย่างเช่นสมมุติถ้าขึ้นหนึ่งเที่ยวเสียสิบสี่บาท ถ้าขึ้นสองเที่ยวเสียยี่สิบแปดบาท ถ้าขึ้นเกินเพดานสมมุติว่าเรากำหนดเพดานที่สามสิบสมมุตินะครับ ถ้าเกินจากยี่สิบถ้าเกินจากสามสิบปุ๊บจะไม่มีการเสียเพิ่มอีกแล้ว ก็คือเดินทางน้อยเสียน้อยแต่จะมีเพดานให้เป็นเหมือนตั๋วบุฟเฟ่แต่ไม่ใช่ว่าจ่ายครั้งแรกเต็มเต็มขั้นเลยไม่ใช่คือจ่ายตามจ่ายตามการเดินทางแต่ว่าสูงสุดเนี่ยจะไม่เกินเพดาน
เสียงตอบรับจากผู้โดยสารที่ใช้บริการรถไฟฟ้าบางส่วนสะท้อนนะครับว่าเสียดายกับนโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายนะครับเพราะหากนำมาคำนวณกับการเดินทางปกติจะต้องจ่ายค่าโดยสารประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาทต่อเดือนครับแต่หากมีรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทก็จะต้องประหยัดมากขึ้นนะครับเหลือจ่ายแค่ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นครับแต่หากจะมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายนะครับก็ขอให้หาแนวทางการลดค่าครองชีพให้ได้มากกว่าที่ต้องจ่ายในปัจจุบันครับ
ค่าเดินทางต่อเดือนของหนูอะค่ะเกือบหกถึงเจ็ดพันใช่ ซึ่งมันถือว่าแบบเยอะมากๆแต่พอมียี่สิบบาทหนูคำนวณมันเหลือแค่แบบประมาณ สองพัน กว่าบาทซึ่งมันลดภาระตรงนี้ได้เยอะมากๆพอ มันยกเลิกถามว่ามันเฟลไหมมันเฟลค่ะเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่เราที่มีผลกระทบใช่ไหมคะแต่ว่ามันมีแบบอีกหลายคนเลย
ขณะที่นักศึกษารายนี้นะครับบอกว่าบ้านอยู่ที่เขตบางนาครับแต่ต้องมาเรียนที่เขตจตุจักรครับการเดินทางส่วนใหญ่ก็จะเลือกใช้รถเมล์เป็นหลักนะครับเพราะว่ามีราคาที่ถูกกว่ารถไฟฟ้าครับแต่ต้องจ่ายวันละค่าใช้จ่ายนะครับต้องจ่ายการเดินทางวันละประมาณ แปดสิบ บาทครับหากรัฐบาลสามารถที่จะลดราคาค่าโดยสารรถเมล์ลงได้ก็ถือว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้บริการครับ
ถ้าช่วยเรื่องรถเมล์ก็คิดว่าน่าจะดีขึ้นนะเพราะว่าผมปกติผมก็เดินทางแค่รถเมล์อย่างเดียวรถไฟฟ้ามันแพง
ค่ะ ลดถ้าแปดสิบบาทนี่เราอยากคิดว่ามันน่าจะลดลงมาได้สักเท่าไหร่ ปกติเอ่อรถเมล์เนี่ยกี่บาทนะต่อเที่ยวแบบนี้ค่ะ
ก็ ขามาประมาณยี่สิบยี่สิบเจ็ดบาทประมาณนะ
ยี่สิบเจ็ดบาทอ่าคือไม่ได้แบบลดลดสักนิดนึงก็ยังดี
ครับผม ใช่ครับประมาณนั้น
ถ้าลดเยอะก็ดี
<laughs> ก็ก็ก็ดีประมาณ
อยากให้ช่วยแบบไหนคะแบบถ้าเขาจะบอกจะช่วยรถเมล์คือจะช่วยแบบไหนในมุมมองของเราคิดว่า
คิดว่าก็คงจะช่วยเรื่องแบบว่าให้ค่ารถเมล์มันถูกลงมาอีกนิดนึงเพราะว่าการเดินทางบางทีมันก็ ต้องใช้เงินนะครับ
เรามายกตัวอย่างภาระการเดินทางของคนกรุงเทพกันนะครับเพื่อที่ให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับสมมติว่าเราเดินทางจากบางใหญ่นะครับเพื่อไปทำงานที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิสำหรับมนุษย์เงินเดือนครับเงินเดือน สองหมื่น บาทครับหลายคนอาจจะเลือกเดินทางโดยรถไฟฟ้านะครับค่าโดยสารจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบสาม บาทครับคิดเป็นสัดส่วนประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อวันครับ แต่หากเป็นการชั้นชนชนชั้นแรงงานนะครับค่า แรงงานขั้นต่ำนะครับที่ สี่ร้อย บาทเลือกเดินทางด้วยรถเมล์นะครับรูปแบบนี้ค่าโดยสารสูงสุดเที่ยวละ สี่สิบเอ็ด บาทครับจะคิดเป็นสัดส่วนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อวันนะครับนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้โดยสารที่มีรายได้น้อยนะครับย่อมต้องการความช่วยเหลือจากภาครัฐนะครับในการที่จะลดภาระค่าโดยสารมากกว่าเพราะว่าเมื่อเปรียบเทียบกับภาระที่ต้องจ่ายกับเงินในกระเป๋าแล้วมันมากกว่าสัดส่วนนั่นเองครับ เราลองมาดูเรื่องอัตราค่ารถไฟฟ้า ค่าโดยสารรถไฟฟ้ากันบ้างนะครับในปัจจุบันรถไฟฟ้าสายสีเขียวครับหรือว่า บี ที เอส เริ่มต้นที่ราคา สิบเจ็ด บาทครับสูงสุดที่ สิบหก บาทครับส่วนรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินเริ่มต้นที่ สิบเจ็ด บาทสูงสุดที่ สี่สิบห้า บาทครับขณะที่รถไฟฟ้าสายสีแดงและสายสีม่วงนะครับปัจจุบันราคาสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ บาทตลอดสายครับตามนโยบายของรัฐบาลนะครับแต่มาตรการนี้จะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ กันยายนที่จะถึงนี้นะครับและจะกลับมาใช้อัตราค่าโดยสารเดิมซึ่งสถิติจากกรมการขนส่งทางรางนะครับในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมีผู้ใช้บริการรถไฟฟ้าทุกสีทุกสายนะครับรวมกันอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า ล้านคนเที่ยวครับส่วนในเรื่องของราคารถค่ารถโดยสารขสมกนะครับมีตั้งแต่รถร้อนครับราคา แปด บาทตลอดสายครับ ไปจนถึงรถแอร์ เอ็น จี วี นะครับราคาอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า บาทครับขณะที่รถเมล์ร้อนไทยสมายบัสครับราคาอยู่ที่ สิบ บาทตลอดสายและราคารถเมล์แอร์นะครับอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า บาทครับมีสถิติการใช้บริการรถเมล์ขสมกในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับรวมกันอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ล้านคนเที่ยวครับ หากเรามองจำนวนผู้โดยสารจะเห็นนะครับว่าคนที่ใช้บริการรถไฟฟ้าเยอะกว่า การออกนโยบายให้กับคนกลุ่มนี้ก็อาจจะได้ฐานเสียงที่มากกว่าแต่ก็ต้องใช้งบประมาณที่มากกว่าเช่นกันครับซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลเพื่อไทยมุ่งไปที่คนใช้รถไฟฟ้านะครับแต่รัฐบาลภูมิใจไทยเลือกที่จะใช้นโยบายได้ใจคนกลุ่มที่มีรายได้น้อยครับซึ่งเรื่องนี้สอดคล้องกับความคิดเห็นของนายสุเมธองค์กิติกุลนะครับผู้อำนวยการวิจัยด้านนโยบายขนส่งและโลจิสติกส์สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ ที ดี อาร์ ไอ นะครับที่มองว่าระบบขนส่งสาธารณะทุกประเภทยังไงก็มีแนวโน้มที่ภาครัฐจะต้องให้การอุดหนุนนะครับหากรัฐต้องการคุณภาพในการให้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าหรือว่ารถเมล์ครับแต่หากมองความคุ้มค่าการอุดหนุนการให้บริการรถเมล์จะมีความคุ้มค่ามากกว่าหรือไม่ครับ
คำถามก็จะถามต่อว่าจะอุดหนุนอะไรคุ้มกว่ากัน จริงๆมันต้องอุดหนุนทั้งสองส่วนแหละ แต่เผอิญในรถไฟฟ้าเป็นการอุดหนุนสองครั้งสองครั้งคืออะไรคือหนึ่งเนี่ยมีการอุดหนุนในเรื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานอยู่แล้วด้วย
ครับ
แต่ณตอนนี้กำลังจะไปอุดหนุนเรื่องค่าโดยสารอีกอีกอีกชั้นหนึ่งอีก
อืม
แต่คำถามมันคือว่าไอ้รถโดยสารประจำทางอ่ะยังไม่มีการอุดหนุนอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย
ครับ
ยกเว้นปล่อยให้ขสมกขาดทุนอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็จะเป็นคำถามเลยว่าเราอ่ะจะเจียดเงินบางส่วน จะใช้ว่าเจียดเงินอะไรก็ได้นะก็คือเอาเงินบางส่วนมาอุดหนุนรถโดยสารประจำทางอ่ะมันจะ คุ้มกว่าไหม
อืม
ดีกว่าไปทุ่ม อุดหนุนรถไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวซึ่งเราก็ เราก็ลงทุนไปตั้งมากมายแล้ว
เพราะที่ผ่านมาครับการให้บริการรถเมล์ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับแทบจะไม่ได้รับการอุดหนุนเลยนะครับหลังจากยกเลิกโครงการรถเมล์ฟรีแต่ปัจจุบันครับอาจจะต้องจับตาไปที่รัฐบาลภูมิใจไทยนะครับจะดำเนินนโยบายอย่างไรให้เกิดความโปร่งใสไม่ทำให้เกิดคำถามว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับเอกชนเพียงรายเดียวนั่นก็คือบริษัทไทยสมายบัสครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ต้องยอมรับนะครับว่าภาพจำของบริษัทไทยสมายบัสค่อนข้างถ้าจะค่อนข้างที่จะมีความใกล้ชิดกับนายศักดิ์สยามชิดชอบอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับซึ่งสังกัดพรรคภูมิใจไทยไม่ว่าจะเป็นการเปิดตัวบริษัทและการเข้ามารับสัมปทานหลังจากการปฏิรูปรถเมล์นะครับก็จะเห็นได้ว่าบริษัทไทยสมายบัสเป็นเจ้าใหญ่และเป็นเอกชนเพียงรายเดียวที่ให้บริการเดินรถในเส้นทางสำคัญแทบทั้งหมดครับ มาถึงจุดนี้นะครับคุณวันวิสาคุณเจษฎาครับก็คงเห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วไหมครับเพราะว่าหากภาครัฐตัดสินใจที่จะอุดหนุนระบบขนส่งสาธารณะในรูปแบบไหนก็มักจะเชื่อมโยงกับภาคเอกชนทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าก็จะไปเชื่อมโยงกับ บี อี เอ็ม แล้วก็ บี ที เอส ครับรวมไปถึงรถเมล์ก็จะไปเชื่อมโยงกับบริษัทเอกชนรายใหญ่นั่นก็คือบริษัทไทยสมายบัสที่ปัจจุบันมีการเดินรถมากกว่าหนึ่งร้อยสามสิบห้าเส้นทางซึ่งมากกว่าขสมคเสียอีกครับ
ขอบคุณครับคุณธนนชัยครับ